โอเคนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Battle Cat นะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Hayabusa นะ นะเจ้าเจ้าแมว นินจาตัวเนี้ยนะ ที่ผมเอามารีวิวนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมคาดหวังว่าอยากจะได้นะ เออนะ ไอตัวอื่นที่ได้มานี่ก็ได้มาแล้วไม่รีวิวนี่ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ไง แต่แบบ ไม่ดิ ไม่คาดหวังว่าจะได้ แต่ก็ แต่ก็อยากได้นะ ไม่ ไม่ใช่อยาก ไม่ใช่ว่าอยากไม่ได้นะ แต่แค่ แค่ไม่ให้ตัวคาด คาดหวังเอาไว้นะ เออ กูพูดหรือกูไม่รู้นะ อ่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ ตัวนี้นะ ตอนแรกก็สุ่มไปก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เออ เมื่อ เมื่อวานนี้ เอ้ย เมื่อวานนี้คลิป คลิปที่แล้วนะ เออนะ ก็กะจะสุ่มเล่นๆนะ สุ่มแบบเกลือๆนะ สุ่มแบบเกลือๆแล้วเอามาลงอะ เออ แต่แบบ ก็ถาม ถามว่าตอนสุ่มก็คิดว่าจะได้ไหม ก็คิดนะ แต่ว่าคิดแอบคิดเล็กๆนะว่า เอ้ย อาจจะได้ยูเบอร์ก็ได้วะ เออ แต่เป็นตัวอื่นนะ แต่สุ่มไป ไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้เว้ย คือแบบโคตรดีใจเลยนะ แต่ตัวนี้ก็ อืม ให้ ตัวนี้ก็ร่างแรกก็จะมี skill critical นะ แล้วก็กัน slow โจมตี area attack แล้วก็โจมตี long range นะ โอกาส critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ผมมองว่ามันน่าจะไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเลยนะ จากการที่เอาไปเล่นมานี่แบบมัน critical รัวๆเลยนะ เออนะ เจอไปสู้กับเมทัศนะ สำหรับตัวนี้ก็ยืนใกล้นะ เลือดก็น้อย damage ก็น้อยนะ ก็ ไม่เหมาะที่จะเอาไปเล่นกับด่านอื่นๆนะ มันเหมาะที่เอาไปเล่นแบบเฉพาะด่านจริงๆนะตัวนี้ พวกเจอแบบ มิมิเทลมิทัศเยอะๆอ่ะ เออ critical ทีก็ ก็หงายได้นะ ไอตัวนี้นะ damage ก็น้อยนะ สองสามหมื่นเองนะ ก็ damage ก็จะน้อยเอาเรื่องเลยนะ <laughs> ตีใครไม่เข้าเลยนะเจ้าตัวนี้ โอเคนะแต่ร่างแรกนี่ก็ ก็ ก็ใช้ดีเอาเรื่องนะร่างแรกนี้ก็ใช้ดี สู้ไม่เข้าได้ดี อ่า แล้วมาที่ร่างสองนะ ร่างสองก็จะเปลี่ยนไปเป็นสู้กับเอเลี่ยนนะ ก็จะมี slow knockback กัน slow ป้องกัน slow แล้วก็โจมตี area attack เหมือนเดิม แล้วก็โจมตี long range เหมือนเดิม เพิ่มมาคือ สู้กับเอเลี่ยนนะ ไว้ slow กับเอเลี่ยนได้ แต่ถามว่า ใช้กับเอเลี่ยนมันใช้ดีไหม ก็มันก็ใช้ได้ดีนะ แต่มันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะ มันมีโอกาส slow กับไง slow กับ knockback ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ก็ มันก็พอใช้นะร่างนี้นะ แบบร่างนี้มันก็เออพอใช้อยู่ แล้วมากับร่างที่สามนะร่างที่สามนี่ก็ ไม่รู้นะแต่รู้อย่างเดียวคือมันสู้กับซอมบี้นะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ก็ก็คือไม่มีคลิปจะลงด้วยนะก็เลยเอาอันนี้มาลงด้วยกัน ก็โคตรดีใจนะไม่ไม่รู้ว่าจะได้จริงๆนะหัดนี้นะ หวังแค่ขอแค่แมวช้อนนะแมวช้อนหรือ แมวช้อนมันสโลว์อ่ะเออ หรือแมวแคตเตอร์เวย์มันสู้แข่งแกร่งกับเอเลี่ยนในดีอย่างเงี้ยเออก็ขอแค่นั้นนะ แต่ซูมไปนี่โอ้โห แม่ง จี เอ็ม นี่แบบใจดีนะส่งกับตัวนี้มาให้ มาให้ผมนะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะขอตัวนะครับบ๊ายบาย